ครับผมรีวิว จี จี Lite นะครับ นี่ครับผม จอมันจะออกสีแดงๆนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับผม แต่ว่าใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผมนี่ สัมผัสได้ทุกอย่างนะครับผม แต่ว่าจอมันเป็นสีแดง ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นี่ครับผม นะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับผม จอ ก็ กดได้ปกติทุกอย่างนะครับ นะครับ แต่ว่ามันจะออกเป็นสีแดง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผม ลูกค้าว่าก็ใช้งานได้ปกติ ดังทุกอย่างอะไรทุกอย่าง สัมผัสได้ทุกอย่างนะครับผม นี่ครับผม ตามนี้นะครับผม ขายตามสภาพนะครับผม สภาพนี้เลย หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม สไลด์ปกตินะครับผม นี่ เดี๋ยวผม เช็คสไลด์ให้ สไลด์ไม่ไม่มีปัญหานะครับผม ดังปกติ ดังทุกช่องนะครับผม เช็คหมดแล้ว นะครับ นะครับ ปกตินะครับผม ทุกอย่างปกติ นะครับผม ประมาณนี้ครับผม ดี เจ Lite นะครับผม ขายตามสภาพนี้เลยนะครับผม นี่ ก็ สภาพก็สวยๆอยู่นะครับผม ปกตินะครับ แต่ว่าจอลูกค้าว่ามันเป็นแบบนี้มาเป็นสีแดง ออกแดงๆผมก็ไม่ทราบว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผม ตามนี้นะครับผม ปกติทุกอย่างครับผม ปรับได้อะไรทุกอย่างครับผม นี่ครับ ปรับได้ทุกอย่างนะครับผม ขอบคุณครับ สนใจก็ติดต่อมาครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สอง ห้า หก หนึ่ง สาม สอง สอง ครับผม มิกดีจีไลท์ นะครับผม สิบหก ช่อง ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม ตามนี้เลยครับผม สวัสดีครับ